โอ้ยปื้มสายจนป่านนี้แล้วยังไม่ตื่นอีกลุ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 กได้แล้วนะ ผ้าก็ไม่ซักผ้าก็ไม่เก็บเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
อะไรของแม่เนี่ย
ลุกขึ้นแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปซื้อของให้แม่ด้วยเร็วๆ
แต่เช้าแต่เช้า ชีวิต เชิญคุณกองแก้วรับยาค่ะ ไปเอายาก่อน นี่นะคะยาแล้วก็ผ้าพันแผลค่ะ
ปื้ม ปื้ม ไอ้ปื้ม
ว่า
จะไปซื้อของได้หรือยังเนี่ย
แมวหมวกกันน็อกให้หน่อยแม่
โอ้โหร้อยวันพันปีไม่เคยจะใส่แล้วนึกไงมาใส่ล่ะ
เออน่ะ
รีบๆไปซื้อของได้แล้วนะ
รู้แล้ว
รีบกลับบ้านด้วยจะต้องไปบ้านงานต่อ
รู้แล้วรู้แล้วบ่นอยู่นั่นแหละ มาแล้วแม่ เอาของวางไว้ตรงไหน
เอาไว้ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้นะ
อืม
เออแม่ใครเอาแว่นตามาไว้ในนี้พังหมดเลยเอ้ยอันนี้แพง อุ้ยดีนะไม่เป็นอะไรดีที่มีกล่อง แม่ดูนี่
ว่าไง
หนูลืมอ่ะมันจะไปปั่นในเครื่องซักผ้า
เอาแล้วนี่แว่นแพงนะเป็นไรไหมเนี่ยดีนะที่ใส่กล่องมันไม่เป็นไรเลยเนี่ยแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้แยกผ้าแยกผ้าบอกกี่รอบแล้วเคยจำว่าแม้แต่ของพังก็ต้องซื้อใหม่เครื่องซักผ้าพังก็ต้องซื้อใหม่นี่บอกแล้วเคยจำไหมจำลืมเรื่องตลอดลืมทุกเรื่องไม่เคยจำอะไรได้เลยไปเลยไปตากผ้า